ภูตะวันสัญจร เราเดินทางมาจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็มากราบขอพรจากศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรี นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ นะครับศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรี นะครับ ก็สามารถเข้ามาท่องเที่ยวกันได้นะครับ ที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับศาลหลักเมืองไหว้ศาลหลักเมืองขอพรกัน บริเวณนี้นะครับ ก็มีที่ท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ หลายหลายที่ด้วยกัน นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับ วันนี้ภูตะวันสัญจรมาที่นี่ก็เก็บภาพสวยๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมกัน นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับไฮไลท์การท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ เราไปที่ไหน นะครับ เราก็ พาท่านไปชมที่นั่นนะครับ ทั่วโลกหลายๆประเทศที่เราเดินทางไป นะครับ วันนี้ก็มาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็มานะครับนำสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ สถานที่ดีๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมกัน ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้ในช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม ดูรายละเอียดหลักได้นะครับ ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมใน YouTube ครับ